แต่ว่าร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดเอ็กโปภูเก็ตในช่วงตรุษจีนเนี่ยเริ่มคึกคักแล้วและมีชุดกี่เพ้าเสื้อลายมังกรรับตรุษจีนแต่ว่ายอดขายก็ไม่ดีเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม อืม
ที่ร้านขายเสื้อผ้าตลาดเอ็กซ์โปภูเก็ตช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ผู้ประกอบการก็ได้นำชุดกี่เพ้าเสื้อลายมังกรเสื้อแดงที่สกรีนคำต่างๆเช่นว่าโชคดีเฮงเฮงเฮงร่ำรวยมาแขวนโชว์หน้าร้านเพื่อดึงดูดและก็รองรับความต้องการของลูกค้าจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าพบว่าปีนี้นั้นเงียบเหงาว่าปีก่อนที่ว่าคึกคักเพราะว่ามีการจัดงานตามโรงแรมต่างๆถึงจะมีลูกค้ามาสั่งจองชุดส่วนราคาเสื้อสีแดงก็เริ่มต้นที่100ถึง250 บาทชุดกี่เพ้าและชุดอื่นๆราคาเริ่มต้นที่300ถึง3,000บาท
อืม
ส่วนใหญ่สินค้าที่นำมาขายก็สั่งมาจากกรุงเทพและประเทศจีนเลยนะทำให้สินค้ามีความหลากหลายในส่วนของลวดลายรวมถึงรูปแบบของชุดด้วยแม้ว่าราคาของเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์จะไม่ได้ปรับเพิ่มจากปีที่แล้วประชาชนเน้นใช้จ่ายเฉพาะของที่จำเป็นก็ทำให้เสื้อผ้าที่ใช้ในเทศกาลค่ายยากขึ้นแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็หันไปเลือกซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นด้วยก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามาเดินเลือกซื้อเหมือนแรกแต่ก่อนนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะผันปรือก็ตามนะคะทางร้านก็ได้นำเสื้อผ้าที่ว่ามาค่ายนี่แหละมาดึงดูดมีความหลากหลายนะดึงดูดลูกค้าทั้งชายยิ่งทั้งชุดกี่เพ้าเสื้อผ้าเด็กก็ค่ายในราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักพันค่ะอย่างเช่นเด็กตะวานี่บางร้านก็ถึงกับว่าลดราคาเท่ากับต้นทุนเลยนะเพื่อจะได้สินค้านี้ได้ระบายออกจากร้านค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ออนไลน์ก็มาแรงนะพี่สาวเกรนนะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการแล้วก็ทุกคนในช่วงของเทศกาลนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ